จดหมายเหตุกรุงศรี เรายังอยู่กันที่กาญจนบุรีครับ จังหวัดที่เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์ ช่วงสงครามโลกครั้งที่2ที่มีสิ่งสำคัญให้ย้อนรำลึกถึง นั่นคือทางรถไฟสายมรณะ สร้างขึ้นเพื่อใช้ลำเลียงอาวุธ และกำลังพลของญี่ปุ่นไปสู่ประเทศเมียนมา โดยแรงงานของทหารเชลยศึก จนมีคำพูดว่าหนึ่งไม้หมอนของทางรถไฟสายมรณะ เทียบเท่ากับหนึ่งชีวิตเลยทีเดียว ปัจจุบันทางรถไฟสายนี้กลายเป็นทางรถไฟเพื่อการท่องเที่ยว ชื่อว่าทางรถไฟสายน้ำตก หรือทางรถไฟสายกาญจนบุรี เริ่มต้นจากสถานีธนบุรี สิ้นสุดปลายทางที่น้ำตกไทรโยคน้อย แหล่งท่องเที่ยวขึ้นชื่อของเมืองกาญนั่นเองครับ ในตอนหน้ายังมีสถานที่อันเป็นอนุสรณ์ถึงสงครามโลกครั้งที่2อีกแห่งหนึ่งครับ กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย